รุณบิวตี้แอนด์ซาลอน ทางเจ้าของร้านเนี่ยเอาเรื่องนี้มาโพสต์ก่อนนะฮะนี่คือโพสต์ของทางเจ้าของร้าน คือลักษณะเหมือนว่าเนี่ยจะประจานทางลูกค้านะ แต่กลายเป็นว่ากระแสตีกลับมาคุณผู้ชมฮะคือทางร้านเนี่ยได้โพสต์เฟซบุ๊กบอกเล่าเรื่องราวโดยระบุ บอกว่าเนี่ยลูกค้าถามว่าพี่คะร้านปิดยังคะ วงเล็บทั้งที่ไฟหมุนก็เปิด ไฟในร้านก็เปิดช่างก็อยู่ ดิฉันก็ถามลูกค้ากลับไปว่า แล้วลูกค้าว่าปิดยังคะ ลูกค้าตอบค่ะค่ะไม่เป็นไรค่ะ แล้วนางก็เดินหนีไป คุย
บักคนตัวทั้งอายมันเอาเรายามาเป็นไงมันบอกกับไผใครแน่แต่ไปลองหาแดงเราบักคนตัวทั้งอายผู้ใครตีตาบอดปวดมาเอาจะเป็นขี้ข้าเขาเราเซ็ตเขาไว้บ่ทันใจ
สวัสดีครับ สวัสดี FC สวัสดีเพื่อนๆที่น่ารักทุกท่านนะครับสำหรับคลิปนี้ผมนั่งดูข่าวอยู่ข่าวหนึ่งซึ่งมันเป็นเรื่องที่ใกล้ตัวแล้วก็ผมก็นึกว่าผมคิดอยู่คนเดียวนะครับ ผมคิดมาตลอดว่าตัวเองน่าจะเป็นฝ่ายผิด ว่าตัวเองน่าจะ เป็นคนที่แบบไม่น่าไปถามอะไรประมาณนี้นะครับ จริงๆอย่างมันจะมีช่องอยู่พี่คนหนึ่งเขาบอกว่าคำถามคนไทย บางทีคนไทยอ่ะตั้งคำถามโดยที่ก็ไม่ได้ต้องการคำตอบในบางเรื่องนะครับ อย่างเช่น พี่กินข้าวเหรออะไรอย่างเงี้ยบางทีเขาก็รู้อยู่แล้วว่าเรากินข้าวเรานั่งกินข้าวอยู่ มากินข้าวอย่างเงี้ยก็จะเป็นคำถามที่ตามมารยาทของคนไทยเนาะ แล้ววันเนี้ย มันตรงกับตัวผมที่ผมว่าแม่งเป็นคนชอบ ถาม เพื่อเพิ่มความมั่นใจนะบางทีเรารู้อยู่แล้วแหละแต่ว่าเรา อยากจะถาม หรือบางครั้งเราไม่แน่ใจเราก็จะถามเพื่อที่จะได้คำตอบที่ถูกต้องนะครับ เป็นการถามแล้วก็เหมือนว่าให้ได้พูดคุยกัน แลกคำตอบคำถามกันเพื่อที่ว่าอ๋อเออ เรายิ้มไปเขายิ้มกลับทำงานหรือสื่อสารกันให้มันเข้าใจง่ายๆประมาณนั้น อย่างเคสนี้ ที่ในข่าวนะครับ ที่ผมให้ดูเมื่อต้นคลิป ที่ออกข่าวจริงๆก็ออกเยอะนะมันมีเจ้าของร้านเสริมสวยอยู่ร้านหนึ่งนะครับเพื่อนๆก็ลองไป search ดูกันแล้วกัน มีร้านเสริมสวย อยู่ร้านหนึ่งเจ้าของร้านเขาแบบว่า เหมือนว่าจะเป็นช่วงเย็นหรือเปล่าหรือยังไง ช่วงเย็นหรือยังไงเนี่ยแล้วก็จะมีลูกค้าเดินไปถามนะครับว่า ร้านปิดหรือยังคะตามที่ลงคลิปเลยนะร้านปิดหรือยังคะหมายความว่าเขาตั้งคำถามนะครับ จริงๆอ่ะเขาเห็นแล้วแหละแต่มีช่างไฟยังเปิดแต่เขาไม่มั่นใจ มันต้องมีสักใดสักอย่างหนึ่งที่ทำให้เขาไม่มั่นใจ หรือบางทีเขาก็อยากจะถามเพื่อที่จะอาจจะถามเป็นมารยาทว่า เหมือนที่เราจะแลกคำถามกันแลกคำพูดกันนะให้มีการตอบโต้กันอะไรมาหรือเขาไม่มั่นใจเงี้ยเขาถาม มันก็เป็นคำถามปกติสำหรับส่วนตัวผมก็จะชอบถามแบบนี้แหละ แล้วผมคิดมาตลอดว่าผม ผิดเองผมไม่น่าถาม แต่พอเคสนี้ออกข่าวมา เจ้าของร้านก็คิดบอกว่า ไอ้ลูกค้าบอกว่าร้านปิดหรือยังคะเจ้าของร้านก็ตอบบอกว่า แล้วร้านปิดหรือยังคะไฟก็หมุนอยู่ อันนี้ ช่างก็อยู่ในร้านลูกค้าคิดว่าร้านปิดหรือยังคะเขาบอก <laughs> เขาแบบว่ายกย้อนแบบว่าตอบคำถามแบบ สุดติ่งอ่ะทีนี้ลูกค้าก็อ๋อไม่เป็นไรครับไม่เป็นไรครับลูกค้าก็เลยเดินออกไปหมายความว่าลูกค้าก็เหมือนว่าลักษณะคุณเหมือนจะไม่ได้รับแขกแล้วก็เดินออกไป ก็ไม่มีอะไรก็ จริง ๆ ก็ต่างคนต่างนึกว่าตัวเองถูกต้องอยู่แล้วนะครับ ก็จบไป แต่ไม่ใช่แค่นั้นนะดิทางร้านค้านะก็เอาไปโพสต์นะครับ เอาไปโพสต์ประมาณอาจจะไม่ได้ระบุชื่ออะไรแต่โพสต์ประมาณประจานลูกค้า ที่ไหนได้ครับ ทัวร์ลงตัวเองยับเลย ทัวร์ลงตัวเองยับเลย แล้วก็นั่นแหละก็เพื่อนๆก็ลองไปคอมเมนต์ดูมาคอมเมนต์ดูว่า กับลูกค้ากับ เจ้าของร้านเนี่ยอันไหนใครถูก <laughs> ใครผิดอะไรประมาณนี้ก็ลองคอมเมนต์สนุกสนุกกันสำหรับผมนะครับ เหมือนกันเลย ผมอยู่ในสายวงการสายตู้ หรืออะไรพวกนี้ครับ
อย่าติดเครื่องนานเกินไปนะคะ
เดี๋ยวดับผมอยู่ในวงการสายตู้สายอะไรเงี้ย
ดับเครื่องยนต์แล้ว ระมัดระวังก่อนออกจากรถนะคะ
เราอยู่ในวงการรถบรรทุกสายตู้ สมมติว่าผมโดนตำรวจจับใบสั่งหรือ <coughs> เอาแบบว่าล่าสุดดีกว่า ล่าสุดผมโดนแตรลมที่คันเก่าผมนะโดนจับเป็นขนส่งเขาก็เขียนใบสั่งเลยปุ๊บปุ๊บปุ๊บแต่บางคนบอกว่าแต่โดนแต่อาจจะโดนปรับแพงของผมโดนมาแล้วโดนแค่500นะจริงๆผมถ่ายลง YouTube ลง TikTok ไว้ด้วยเป็นคลิปสั้นคือเขาผมก็ตื่นเต้นอยู่ <laughs> ว่าเราจะโดนปรับเท่าไหร่นะผมก็ไปยืนอยู่ตรงโต๊ะปรับ <coughs> เขาก็แจ้งมาแล้วว่าคุณโดนปรับแตรลมนะ ล็อกตู้อะไรครบปรับแตรลมนะ ก็เอาใบขับขี่ไปให้คนที่อยู่ในโต๊ะนะหัวหน้าใหญ่เนาะหน้าใหญ่กำลังนั่งตั้งตาตั้งตาเขียนนะครับผมก็เดินไปยืนรอสักพักหนึ่งผมก็กังวลเรื่องเงิน ในกระเป๋าเพราะว่าการปรับจราจรพวกนี้เขาจะไม่ค่อยให้โอนนะครับ ก็เลยจะถาม เขาตั้งโต๊ะปรับนะเป็นขนส่ง ปรับเท่าไหร่ครับเนี่ย จะไม่ได้คำตอบนะครับรอจนเขาเขียนเสร็จนะครับ บางทีเราก็มานั่งคิดว่ากูไปเสือกถามเขาหรือเปล่าหรือว่าเขาไม่ได้ยินหรือเขาไม่อยาก <laughs> อะไรเขาก็เขียนมาปรับ500เราก็ดูใบเสร็จแล้วก็เหมือนกันกับลานตู้นะครับลานตู้บางลานเนี่ยเอาอยู่ใกล้ๆตัวเลยอันนี้คือเมื่อกี้พูดถึงเรื่องตำรวจนะ ลานตู้เนี่ย ผมเชื่อว่าเพื่อนๆสายตู้นะต้องเคยเจอเอาก่อนที่จะไปลานตู้มารปภ.ตามบริษัทใหญ่ๆหรือลานตู้ต่างๆบางคนก็แล้วกันนะครับ บางคนเนี่ย เราจะถามนู่นถามนี่จอดตรงไหนครับเขาจะไม่พูดนะเขาจะไม่ตอบในบางคนนะก็จะมีคำถาม เปิดกี่โมงครับเขามองหน้าเราเอ๊ะอะไรบางทีเราไปเช้ามืดคือเราจะไม่ค่อยได้คำตอบ คำถามที่เราอยากได้หรอกอย่างลานตู้แล้วก็ <coughs> อันนี้คือเป็นบางคนนะเพื่อนๆสมมติว่าผมถามว่าอย่างยังมีอยู่ร้านหนึ่งแถวบางนาผมบอกว่า รับตู้กี่บาทครับ บางทีเขาก็ไม่อยากจะบอกอะไรเงี้ยเขาก็เฉยเสร็จแล้วพอเครื่องสแกนมันขึ้นมันก็จะมีราคาขึ้นบางทีเราก็กลัวว่าไอ้ตังในบัญชีเราจะพอไหม แล้วก็บางร้านเราก็จะถามว่านี่ทุกคนเจอคำถามเดียวกับผมว่า เงินโอนหรือเงินสดครับ จะไม่ค่อยได้คำตอบ ถามไปก็ไม่ได้คำตอบ หลายๆคำถาม หลายๆคำถามที่เคยเจอมา ถามไปก็ไม่ได้คำตอบ แล้วก็จะมี CY ในบางคน CY ขี้เก๊กบางคนนะครับ เวลาเราเอาใบงานไปยื่นเนี่ย พี่รับตู้ตรงไหนครับ
Wow.
เขาก็จะหยิบนะครับ ถ้าไม่มีใบสีเขียวไปหรือไม่มีใบอื่นไปก็ให้แต่ใบงานไปเปล่าๆอันนี้พูดถึงในเขตกรุงเทพนะ ยื่นปุ๊บพี่รับไปรอยกตู้หรือรับตู้ตรงไหนพี่ เขาก็จะหยิบใบงานไปเสร็จแล้วเขาก็เฉยก็จะไม่พูดเราก็ต้องไปขึ้นไปรอรถเดี๋ยวรอสัญญาณมือเขา นะครับ แล้วก็ หนักๆเลยในท่าบางท่าที่เป็นท่าตู้หนักนะขอไม่ระบุกันแล้วกันท่าบางท่าตู้หนักพอเราขับรถเข้าไปจอดปุ๊บ ตาเราเนี่ยต้องมองตลอดเวลาเลยนะครับต้องมองตลอดเวลาพอเขาคีย์ใบงานให้เสร็จอ่ะเขาจะทำมืออย่างนี้ เขาจะมืออย่างนี้เขาจะไม่พูดกับเรานะเขาจะทำมืออย่างนี้เหมือนว่าให้เราเดินรถไปข้างหน้าแล้วก็ลงมาใบงานบางคนรู้ก็รู้นะบางคนไม่รู้ก็ไม่รู้นะคำถามเนี่ยเรื่องพวกนี้ผมบางทีผมก็ถามเพื่อความมั่นใจครับรับตู้กี่บาทครับอะไรเงี้ย เงินสดหรือเงินโอนครับยกตู้ตรงไหนครับในลานตู้บางลานคือถ้าเขาอารมณ์ไม่ดีนะตอนนั้นหรือณวันนั้นนะ เขาจะไม่มาตอบคำถามอะไรของเราฟุ่มเฟือยขนาดนั้นนะเขาจะเงียบจะเฉยจะนิ่งเราต้องโอ้โหต้องดิ้นรนบางทีผมเคยบอกน้องๆใหม่ว่า เวลาเขาถามเวลาเข้าไปในท่าแล้วไม่รู้นะปกติอย่างผมเนี่ยผมจะชอบถามเขาใช่ไหมแต่ผมจะไม่แนะนำน้องใหม่อย่างนั้นนะเวลาเข้าไปในลานต่างๆบริษัทต่างๆถ้าไม่รู้นะถ้าจะถามอ่ะให้ add ไลน์ถามผมหรือไม่ก็ถามคนขับรถด้วยกันอย่าไปถามหน้างานอย่าไปถามลานตู้อย่าไปถามแคชเชียร์บางกลุ่มบางคนที่เขาไม่อยากจะตอบเราเนาะเราจะไม่ได้คำตอบแล้วถามไปก็จะไม่ได้คำตอบตามที่เราเคยเจอไหนใครเคยเจอบ้างนะครับเรื่องเล็กๆน้อยๆอย่าไปดราม่ากับผมนะก็คือผมเคยเจอมาผมก็มาเล่าสู่กันฟังพอดีอ่านพอดีนั่งดูข่าวใน YouTube แล้วก็เจอ ไอ้ร้านเสริมสวยนะปิดร้านหรือยังคะแล้วมีประเด็นนะจริงๆมันเหมือนไม่มีอะไรนะผมก็คิดมาตลอดเวลาเราถามเขาเนี่ยเราเป็นคนน่ารำคาญไหมเราเป็นคนถามมากไหมอะไรเงี้ย ผมนี่ประจำเลยเนี่ยร้านตู้แถวบางนาเนี่ยผมถามตลอดเลย เงินโอนหรือเงินสดครับบางทีมันมีการเปลี่ยนแปลงตลอดเวลาแต่ก่อนมึงเงินสดเดี๋ยวนี้มึงเงินโอนบางร้านมึงทั้งสดทั้งโอนบางร้านไม่เอาเงินสดบางร้านไม่เอาโอ้ยหัวจะปวดเราก็จะไปถามบางคนเขาก็นั่งอยู่ในร้านนั้นนะทุกวันเขาก็จะมองว่าอะไรวะร้านกูก็เปิดทุกวันนะมึงไม่รู้เหรอแต่หารู้ไหมนะ คือผมเนี่ยไม่ได้ไปร้านคุณทุกวันไงวันหนึ่งวิ่งกันวุ่นวายหมดกว่าจะโยบางทีเชื่อไหมบางทีบางร้านอ่ะปีหนึ่งนะวนไปอีกละอีกครั้งหนึ่งนะปีหนึ่งโคจรไปเจอกันอีกครั้งหนึ่งก็จะประมาณนี้นะครับแล้วก็อีกอย่างหนึ่งคำถามแบบ ที่เราแบบว่าตั้งใจจะถามเพื่อที่จะเอาคำตอบแล้วเราไม่ได้เนี่ยบางทีเพื่อนๆอ่ะเคยเจอเคยเป็นไหมแล้วเพื่อนๆคิดว่ายังไงสำหรับเคสที่ผมเล่าให้ฟังนี้แล้วก็เพื่อนๆคิดยังไงกับเคสที่เป็นข่าวอยู่ไอประมาณว่าร้านปิดหรือยังคะผมแม่งถามบ่อยมากเลยคำถามเนี่ยคือผมไม่ได้ใช้แค่ร้านนะผมถามทั่วไปหมดอะ ร้านปิดหรือยังคะร้านปิดหรือยังครับ รับตู้เท่าไหร่คะสแกนเงินสดหรือเงินโอนหรือเงินสดคะอะไรเงี้ยครับถามมั่วไปหมดเพื่อนๆคิดยังไงบ้างลองมาตอบคำถาม ที่คอมเมนต์ให้ผมอ่านดูสักหน่อยดิ สนุกสนานกันไปยังไงก็ฝากน้ำยาขัดยางตราเทวดาด้วยนะดำดีดำนานดำทนดำแม่งไม่สนใคร ดำที่สุดในโลกนะครับ ตราเทวดาน้ำยาขัดยางสั่งได้ในตะกร้าใน TikTok นะครับ สำหรับคลิปนี้ก็มาพูดคุยกันพอหอมปากหอมคอระหว่างรอขึ้นของกันแล้วกันเจอกันคลิปหน้าสุริยาสวัสดีครับ
ตอบแชทบ่อยแน่หนาบอคือแม่ก็อย่าสู่ยิงหลายเน็ตหมดหรือบ่สบายแบตเสื่อมหรือ Wi-Fi มีปัญหา หรืออ้ายบ่หล่อคือจังณเดชน์ปฏิเสธอ้าย